ใครอ่ะ
ทั้งเงาทั้งยวงแหละ
814ที่9คืออะไรบ้านใครชื่ออะไร
ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ป้องกัน
10
มีกี่ที่
หรือว่าเอามาติด
ของก็แล้วแต่ของพี่แต่ของผมนี่ศาลปกครอง
อ๋ออันนี้ของแต่จังหวัด ศาลปกครองก็ว่ากันไป
ครับ เพราะว่า
ไม่ซีเรียสน้อง
คือ นะปว50คือปิดขั้นแรกเนี่ย30 วัน5เนี่ยต้อง
นี่น้องนักข่าวพี่ขอเบอร์ทุกคนได้ไหม
มาออกรอไหมนะ
นี่นะเดี๋ยวรอผู้จัดการ
รอมาก
ชี้แจงนิดหนึ่งนะว่า ตามที่ทางชุดจัดระเบียบสังคมเนี่ยของจังหวัดและอำเภอออกมาตรวจตาสถานประกอบการหรือร้านจำหน่ายสุราในเขตพื้นที่เนี่ยเมื่อวันที่ 8 เนี่ย อีกเป็นเวลา 5 ปี นะครับ หากผู้ประกอบการฝ่าฝืนคำสั่งนี้ให้ปิดสถานประกอบการดังกล่าวให้เป็นที่สุดเพราะว่าตามคำสั่งคสช.
ค้างไว้ก่อนช้าๆก่อนครับ
เดี๋ยวให้แกติดแป๊บนึงแล้วแกก็ค้างไว้
ช้าๆหน่อย
อ่ะพี่หันหน้ามา
มาตอนนี้มาเชิญตัวแทนมาร่วมต่อย
พี่ประหลัดอ่ะ
เวลาไหน
อันนี้ห้ามขายเลยแล้วเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชี้แจงนิดนึงนะครับประกอบกิจการคล้ายสถานบริการอีก ตั้งแต่วันที่30หากผู้รับคำสั่ง ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้ นะครับ
ซึ่งสามารถที่จะ ยื่นต่อศาลปกครองได้ นะเพราะเมื่อกี้พี่ไปปิดที่อัมพวา
นะ ก็พยายามที่เราไม่อยากให้มันเกิดผลกระทบเราเข้าใจอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติตามกฎหมาย
<laughs>
อำเภอแล้วครับ
พี่ปิดอีกสัก5 ล้านนี่ได้เลย <laughs> วันแรกที่เขาจับนี่เขาแจ้งเราไหมคะ
ก็เขาก็ยังไม่ได้คือเขาก็ยังไม่ได้แบบแจ้งบอกว่าเออจะเป็นทางการว่าจะต้องปิดอะไรยังไงก็ลอง
อ๋อ
ดูก่อน
เราก็รอมาตลอดอะเนาะไม่เคยแจ้ง
ก็น่าจะ ใช่แต่ก่อนหน้านี้เคยคุยได้ฟังคร่าวๆแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งก่อนล่วงหน้า
คือประเด็นหนึ่งคือก่อนที่เราจะ